การนอน หูเลยหูเลยว่าต้องหาเวลานอน
เป็นนัดสิบเอ็ดโมงตอนนี้จักโมง
บ่ายสิบ่ายสามแล้ว
นั่นล่ะบ่ายสอง
มื้อนี้มีงานที่ใส่เอ่ย
มื้อนี้มีงานอยู่หนองเรือจ้าอยู่ขอนแก่น
อ่าขอนแก่นแฟนคลับฝากไปให้กำลังใจพี่ใหม่เด้อแต่ว่ากะขอให้แฟนคลับคอมเมนต์เด้อว่าอยากให้พี่ใหม่พักผ่อนเยอะ
นอนหลายอยู่ใส่แอปป่ะนี่
ๆใส่
โอเค
ใส่เดี๋ยวขอใส่ให้
ว่าถ้าสมมติว่าไม่ใส่แอปขออนุญาตฟ้อง
จริงเหรอพี่ใหม่
จริง
เด็กๆใส่แอปให้พี่ใหม่ด้วยนะใส่แอปแบบหน้า
มาดิเอาสิมาเอากดอยู่ในโทรศัพท์ไปบัสลีขึ้นขาว
เอาแฟนพี่ใหม่มานางผู้จัดการผู้จัดการ
ขาวจูนพูนผู้จัดการ
กำลังหาอะไรกิน
แล้วไปหาอย่างกินมีอย่างกิน
อืม ไม่ไม่
เออกินข้าวมาไปเอ่ย
นั่ง ยังยัง
บัวจ้าจะมากินที่นี่แหละเพราะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องมือนี้เขามาอีหยังพี่ใหม่
มื้อนี้เรามาร่วมยินดีกับคุณหมอ
คุณหมอกรว
คร
กริ
ิ
บ
วินคลิน
นกับบอสิโนตบอสด่า
ก
ที่
กับบอสนกบอสดะ
ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นนะบอกเขาบอกว่าแบบอลังการพี่น้อง
แมนจ้ะ แมนใหญ่แห้งอลังการมาก
ใช่ บ่มีผลงานเพลงใหม่บอกเลยไหม
ตอนนี้มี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 เอ็ดอยู่จ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ยังยังบ่ทันได้เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะกำลังบ่มอยู่
อ่า
มันมันได้สุก
บ่ละเสียงเสียง
เออ
เทิงเทิงเสียงเฮา
พอมันออกงานซุมือ
แม่นเฮามีงานซุมื้อแล้วบัดนี้เฮาอั่น
เหมือนเสียงมัน
แต่ว่ามื้อนี้พี่ดิวสิมายืมเงินพี่ใหม่ได้บอสุคน
มัน
เอาเอาจากร้อย
แบบอยู่จังซี่แหม
เอาจากร้อย
เอา
เอาจากสี่จะเอานาฬิกาถอดนาฬิกามา
เอาตัว เอาตัวนี้มาคือ
เอาถอดนาฬิกามา
โควตาให้จักบาทเอาว่าเป็นเอาใส่รุ่นเดียวกันตี้
บอ
รุ่นเดียวกันบอน่าจะเดียวกัน
เอ้ย
ใช่ไหมไม่มีวันที่ใช่ใช่
รุ่นเดียวกันแพนด้าแพนด้า
ใช่เดียวกันเป๊ะ
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลย ไอ แต่พี่ดิวงานสั่งเพลงไงร้อยเก้า
อืม
ก็เหมือน
เก้า
น่าฮักหรอกค่ะ
กันเอานั่นน่ะแม่นแม่นไปเอาร้านเดียวกันมาตี
ถอดถอด
เฮ้ยใส่รายการรุ่นเดียวกันน่ารักของพี่ดิวร้อยเก้าเก้า
เอาเอาเอา เอาอย่างนี้พี่ดิวจะเอาเท่าไหร่มา
นะครับฝากติดตามเด้อพี่น้องฝากติดตาม
เอา ไม่ไป ไม่พัสลี
มาเจอน้องแฝดน้องแฝด น้องพี่ไม้กับหาแฟนคลับ
ไม่พัส
เอาสิมาใหม่อีหยังนี่แฟนฉันนี่
น้องพี่ไม้นี่ นี่น้องพี่ไม้เอา
นี่ค่ะ
เอาพูดน้อยๆเขานั่งน้ำกันได้ตัวหนึ่งปะ
เอานี่แฟนแฟน
แมนค่ะ
แฟนแฟนน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครรู้จักคนนี้
เปิดตัว
พี่หูจักห้อยกอดผู้หย่อนรวยแหม่ผู้ใดร้องวะพี่ไม่ร้องเป็นบอกห้อยกอดผู้หย่อนรวย
ไม่มันจะรี
แมน
เดี๋ยวไปหาน้ำกินมา
เออ
เอาบิวจิตก็สวยแท้
น้องสาว
เอา
เอาไปซื้อบิวจิตบอก
ไม่ใช่บิวจีต
อ๋อ
โบมิลดา
โอ้
โอ
ยเป็นผู้
เอ
้ย
เป็นผู้เขาแต่งหน้า
อ
ดารา
ให้นี่
แมน
ดีนี่
คือจะเป็นโบ
เป็นโบมิลดา แต่ว่าเป็นโบลักสีดำก่อนตอน
ลุกไปไหนแล้ว
โอเคโอเคโอเค
นี้
บอสโน้ตนั่งหน่อยครับอัดคลิปแป๊บนึง
ดาราดีนี่
ดาราค่ะ
พี่โดนนั่ง
ดาราได้นี่
ดารา
คนหุ่มบักคักไปนั่งตัวนั้นก็พอ
เนี่ย
นางน้ำ
เราไปนั่ง
ครับอันนี้เจ้าของร้านฟินคลับสาขาขอนแก่นนะครับบอกเลยว่าเป็นบาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสานวันนี้มีหนุ่มหล่อมาสมัคร เรามาดูกันว่าจะผ่าน เข้าคัดลอกไหมคัดเลือกไหมเพราะว่าเราจะคัดแบบคนแบบสูงยาวเขาดีนะครับ น้องคนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะมาสมัครใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ส่วนสูงร้อยแปดสิบ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
อืมแล้ว
น้ำ น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดครับ
จะ entertain ลูกค้าได้ไหมล่ะ
ก็
ลูกค้าเขากินเหล้ากินเบียร์เยอะนะ
ก็ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ
ดื่มเหล้าได้ไหมมันต้องสู้กับลูกค้านะ
ดื่มได้ครับ ดื่มได้ครับ แล้วก็
เต้นได้ไหมล่ะ
เต้นก็ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ แล้วก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับบอสบิ๊กด้วย เพราะว่าติดตามบอสบิ๊กมานานมาก แล้วก็
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้คือเอาความตั้งอกตั้งใจมาหาบอสเลย แล้วก็อยากให้บอสพิจารณาด้วย แล้วก็อยากให้แฟนคลับของบอสนะครับ ใครที่แบบติดตาม ผมชื่อดิวนะครับ ดิวธีรภัทร
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสามสิบสามสิบสองแล้วครับ
อืมได้พอดีแหละพอดีแหละ
สามสิบสองแล้ว
ไม่ไม่แก่มาก ก็หนึ่งเมษาหนึ่งเมษาเจอกันใช่ไหมฮะ
ใช่ หนึ่งเมษาครับ
เจอกับน้องดิว
รับรับเหรอครับ
รับแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณบอสขอบคุณมาก
เอาเบอร์อ่ะอุ้ย
บอสขอบคุณมากบอส
เอาเบอร์ไหนดี
บอสขอบคุณมากขอแล้วแต่บอสเลยครับแล้วแต่บอสเลยแค่นี้ก็เป็นบุญคุณ
โอเค เอาเบอร์ห้าสิบหกเอาเบอร์ห้าสิบหก F ห้าสิบหก
ห้าเจ็ดได้ไหมครับ
ได้